สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ ก็มาพบกับคุณครูเล็กนรีนันท์กัน ในวิชาสาระสังคมศึกษา นะคะ ทุกวันศุกร์ เรามาทบทวนกันถึงสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ว่าเราเรียนเรื่องอะไรกันไปจำได้ไหมคะลูก จำได้นะ ก็คือเรื่องสัญลักษณ์ของธงชาติไทย คือสีของธงชาติไทย ซึ่งมีทั้งหมดกี่สีคะลูก3 สีก็คือสีอะไรบ้างคะ สีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน และความหมายของมันล่ะ สีแดงก็หมายถึงอะไรเอ่ย สีแดงก็หมายถึงชาตินะคะ สีขาว ศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ เราต้องภาคภูมิใจในความเป็นไทยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้หรือวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันถึงเรื่อง เกี่ยวกับธงชาติไทยนั่นแหละ ก็คือความหมายของสีแดงคือชาติ เราก็จะมาร้องเพลงชาติกันนะคะ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะคะนักเรียน แป๊บเดียว อันนี้อ่านว่าอะไรคะลูก สวัสดีค่ะ อ่านว่าอย่างไร พบกับคุณครูเล็กนรีนันท์ ในวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมาร้องเพลงชาติกันเถอะ นะคะ อ้าว ขณะที่เราเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสานะคะ ตอนเช้าในเวลา 8.00 น.หรือ 8 โมงเช้าเนี่ย แล้วก็จะเชิญธงชาติลงจากยอดเสา ในตอนเย็นเวลา 18.00 น.หรือ 6 โมงเย็น เราต้องยืนตรงและร้องเพลงชาติด้วยความภาคภูมิใจ นะคะ เพลงชาติไทยซึ่งเป็นเพลงประจำชาติเมื่อเราได้ยินเสียงเพลงชาติปั๊บ เราต้องยืนตรงแสดงความเคารพ คนไทยทุกคนต้องร้องเพลงชาติได้นะคะนักเรียน แล้วเราร้องเพลงชาติไปทำไม เพลงชาติเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ไทย และเป็นการปลูกฝังให้คนไทยเกิดความสามัคคี รักชาติและยอมเสียสละเพื่อชาตินะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาฝึกร้องเพลงชาติไทยกัน โดยครูจะเป็นคนอ่านเนื้อร้องให้ฟัง และนักเรียนก็อ่านตามทีละท่อนทีละตอนนะคะ พร้อมกันหรือยัง เรามาเพิ่มกันเลย เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะลูก ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมาย รักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี เถลิงประเทศชาติไทยทวี มีชัยชโย เดี๋ยวเราจะมาร้องเราจะมาอ่านทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ย้ำใหม่นะคะ อ่านตามครูอีกรอบหนึ่งนะลูก ประเทศไทย รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมาย รักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี เถลิงประเทศชาติไทยทวี มีชัยชโย จบไปแล้วนะคะ ทีนี้ครูจะมาร้อง เพลงชาติให้นักเรียน ฟังและนักเรียนก็ร้องตามทีละท่อนนะคะ นักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เริ่มเลยลูก ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคคี ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี จะลาเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ถ้าเลืองประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย จบไปแล้วนะคะนักเรียน แต่เดี๋ยวครูจะร้องนำอีกรอบหนึ่งแล้วนักเรียนก็ร้องตามจะได้จำได้นะคะลูกเพราะว่ามันค่อนข้างยากนึง นะคะ ร้องตามครูนะลูกพร้อมแล้วเตรียม ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร คี ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ถ้าเลืองประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย จบไปแล้วนะคะ ทีนี้ครูจะให้นักเรียนมาร้องพร้อมๆไปกับครูเลยร้องคอคอกันไปนะลูกแล้วยังไงเดี๋ยวนักเรียนก็ไปฝึกร้องที่บ้านกันอีกทีหนึ่งนะคะ อ้าวพร้อมแล้วร้องกันพร้อมกับคุณครูเลยนะลูกคอคอกันไป 1 2 3ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร คี ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ถ้าเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย จบไปแล้วนะคะ ทีนี้ การบ้าน ของวันนี้นะคะ ที่คุณครูจะให้นักเรียนทำก็คือ ให้นักเรียนคัดเนื้อร้องเพลงชาติไทย ตามตัวอย่าง ซึ่งอยู่ใน หน้าจอนี้นะคะ ลงในสมุดวิชาสังคมศึกษา เขียนวันที่แล้วก็ชื่อให้เรียบร้อย แล้วก็เขียนมา อย่าให้ผิดนะคะ ลูกเขียนสวยๆ แล้วก็อัดคลิปวิดีโอ ไปฝึกร้องเพลงชาตินะคะ ส่งมาให้คุณครูฟัง ร้องให้ได้ก่อนแล้วค่อยอัดมานะคะลูก ถ้ายังร้องไม่ได้ก็ฝึกไปเรื่อยๆ ร้องได้คล่องเมื่อไหร่และถูกต้องเมื่อไหร่ค่อยอัด คลิปวิดีโอส่งมาก็ได้นะคะลูก สำหรับวันนี้ ก็ครูขอจบการเรียนการสอนไว้แค่นี้นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ